เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ อยู่กับช่องเพชรยนต์รถสวยคุณภาพเกรด A วันนี้เรามาอัปเดต Stock กันเลย นี่วันนี้นะคะบอกเลยว่าเราอยู่ที่โซน A นะคะ โซนด้านหน้าของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้ก็จะพามาชมแล้วก็มาอัปเดต Stock ให้ดูว่าวันนี้นะคะ เรามีหน้าใหม่ๆนะคะ ของรถกระบะมาให้ชมกันนะคะว่ามีคันไหนบ้าง มีกี่คันและมีกี่รุ่น และราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋านะคะ จะพาไปดูทีละคัน และที่สำคัญนะคะหนึ่งในนี้นะคะ ของรถของเราส่วนลดมากกว่า 50,000 บาทนะคะ บอกเลยว่ามีอยู่1คัน ใครสนใจอยากรู้รายละเอียดและอยากได้ส่วนลดคันนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องจ๊ะจ๋าและช่องเพชรยนต์ไว้ด้วยนะคะมาเลยนะคะ เราเริ่มต้นกันคันแรกเลยสำหรับกระบะทำมาหากินนะคะชั่วโมงนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากกับรถปี 2019 นะคะของ Toyota Revo นะคะคันนี้บอกเลยว่าได้ราคาเพียง 459,000 บาทนะคะซึ่งเป็นราคาฟรีดาวน์นะราคานี้นะคะสามารถขอดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 ได้สำหรับลูกค้ามีเครดิตหรือไม่มีเครดิตนะคะแต่โปรจะหมดสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะใครอยากได้รีบๆนะคะ ดูรายละเอียดเลยนะคะใครมีแผนที่จะออกรถช่วงนี้นะคะสำหรับรถกระบะนะคะ ก็ติดตามนะคะน้องจ๊ะจ๋าอยู่นะคะ ก็รีบตัดสินใจนะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีทั่วไปนะคะสำหรับรถมือสองนะคะ ก็มีที่เพชรยนต์เท่านั้น และก็มีถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะคะอ่ะ มาชมกันต่อเลยนะคะ ซึ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะคะ น้องจ๊ะจ๋าได้รีวิวเดี่ยวเข้าไปให้ดูแล้วนะคะ กับ Isuzu D-Max นะคะ ปี 2021 1.9Z นะคะ ไมล์วิ่ง 15,000 กิโลนะคะ ซึ่งคันนี้นะบอกเลยว่า สภาพไม่ได้ต่างจากป้ายแดงนะคะ คันนี้นะคะ ราคาเพียง 719,000 บาทเท่านั้นนะคะ ว่าป้ายแดงอยู่ที่ 700,000 ขออภัย ป้ายแดงอยู่ที่ 902,000 นะคะ หายไปตั้ง 200,000 นะคะ แต่ว่ารถสภาพป้ายแดงเหมือนเดิม ไมล์วิ่งน้อยประหยัดไป 200,000 นะคะ คันนี้ฝากไว้ด้วยนะ 4 ประตูเกียร์แมนนวลนะคะแล้วคันต่อมาเลยนะคะสำหรับ TRD Sport นะคะของเราก็มีให้เหมือนกันนะคะกับ Toyota Revo คันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นปี 2017 นะคะ เป็นตัว TRD Sport Revo นะคะ ราคาเพียง 689,000 บาท ผ่านการตรวจรถโดนใจแล้วเรียบร้อย ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 เอาไป 4 ปีไม่ต้องพูดเยอะนะคะ ดอกเบี้ยสวยๆ เด็ดๆ แบบนี้นะคะ ชนป้ายแดงถูกกว่าป้ายแดงนะคะ ใครรีรอใครช้านะคะ บอกเลยว่าเสียดายตามหลังนะ จะมาเอาดอกเบี้ยนี้นะคะ กับมีแผนจะออกรถอีก 2 เดือนบอกเลยอะไรคุ้มกว่ากันนะคะ มีแผนรอ2เดือนติดขัดอะไรโทรมาคุยกันก่อนนะคะ บอกว่าอยากได้โปรนี้นะคะ ไม่สามารถยืดได้แล้วนะ เพราะว่าเงื่อนไขทางธนาคารเป็นคนเสนอมาให้เรา แล้วก็มีเวลานะคะกำหนดเวลาจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สามารถคว้าได้นะคะ รีบคว้าเลยนะคะ แล้วก็คันถัดมานะคะสำหรับอีกหนึ่งรุ่นที่น้อยจากขายดีมากเลยนะคะ กับ Isuzu D-Max Stealth นะคะ หรือว่า 1.9 นะคะ ZP นะคะ ซึ่งเป็นตัวเกียร์ออโต้คันนี้บอกเลยว่าราคาเด็ดๆ โดนๆเพียง 619,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์วิ่งหลักหมื่นนะคะใครที่สนใจจะเอาซื้อสดหรือจะฟรีดาวน์บอกก่อนว่าป้ายแดงไม่มีผลิตแล้ว ถ้าใครจะเอาก็รีบตัดสินใจนะคะ คันต่อมานะคะ ก็ดูกันไปรัวๆเร็วๆเลย ใครสนใจคันไหนแคปทะเบียนนะคะ แล้วก็ทักเข้ามาในเพจนะคะ หรือว่าทางแอดมินได้เลยนะคะ หรือจะโทรเบอร์มาเบอร์ด้านล่างได้นะคะ ส่วนรถแบรนด์รองที่ขายดีนะคะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะ กับนิสสันนาวาร่านะคะ 2.5e นะคะ ตัวคาลิเบอร์ รถสภาพดี ไมล์น้อยปีใหม่นะคะ ราคาถูกต้องเป็นนิสสันนาวาร่าคันนี้เพียง 399,000 บาทนะคะ ขอดอกเบี้ยพิเศษได้ไหมขอได้นะคะ ขอได้นะคะ ไม่ต้องมีเครดิตเราก็ให้นะคะ ขอเพียงว่ารีบตัดสินใจถึงเดือน วันที่ 30 มิถุนายนนี้นะคะ4 ปีเท่าไหร่นะคะ4 ปีเริ่มต้น 2.59 5 ปี 2.79 6 ปีกับ 7 ปีเพียง 2.99 เท่านั้น ดอกเบี้ยรถมือ 2 ไม่ถึง 3 บาทนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้ทั่วทุก dealer นะคะ 3,000 กว่า dealer ทั่วประเทศนะคะสำหรับมือ 2 นะคะ แต่ว่าได้เพียง 9 dealer เท่านั้นนะคะอ่ะถัดมานะคะสำหรับอีซูนะคะคันนี้ 1.9 ZP เหมือนกันตัวนี้ได้เกียร์ manual นะคะ ปี 2018 ราคาเพียง 619,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้ใครสนใจนะคะ ก็แคปทะเบียนไว้นะคะจะเอาสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินนะคะ ก็มาคุยกันก่อนนะคะ น้องจ๋ามีคำตอบให้ลูกค้าแน่นอนนะอ่ะคันต่อมานะคะกับรถปี 2021 นะคะ เป็น 1.9S นะคะ S วสัน 1.9S นะคะ ตัว Space Cab หรือเปล่า ใช่นะคะ ตัว Space Cab นะคะ คันนี้ไมล์เพียง 10,000 กิโลนะคะ ราคาเพียง 559,000 บาทนะคะ ก็ได้รถสภาพป้ายแดงสวยๆ เก๋ๆทะเบียน 4147 สวยๆ ไปเลยนะ คันนี้ได้สีขาวนะ คันนี้อ่ะใหม่ๆ สวยๆ มาเลย วัยรุ่นทำกินนะคะ หรือใครจะแบบว่าวัยรุ่นสร้างตัวนะ อยากได้กระบะสวยๆเท่ๆล้อแม็กไว้เรียบร้อยก็มาชมกันนะคะอ่ะคันถัดมานะคะสำหรับ Toyota Revo อีกหนึ่งคัน คันนี้น่าจะเป็นขับ 4 นะ ใครอยากได้รถ ขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ออโต้นะคะ Toyota Revo 2.8 D4D นะคะ ตัวนี้เป็นตัว G นะคะ ก็ราคาเพียง 785,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ ราคานี้เพราะว่าสภาพรถของเราแต่ละคันนะคะ สภาพสวยนะคะ และตอนนี้เข้าช่วงหน้าฝนนะคะ บอกเลยว่า รีบตัดสินใจนะคะ แต่คันนี้ ไม่บอกหรอก รอดูมันละ รอขึ้นยันแม่ไปส่งลูกค้าแล้วนะคะ ของลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าเองนะคะ คันนี้มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อย รอสปาแล้วขึ้นยันแม่ไปส่งเจ้าของที่จังหวัดราชบุรีเลยนะคะ ขายดีมากคันนี้ราคาเพียง 669,000 บาท ได้เกียร์ manual เป็น 1.9 ZP นะคะ ก็ตัว Stealth เหมือนกัน ซึ่งบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยเขาเห็นรีวิวของน้องจ๊ะจ๋าโอ้โหบอกว่าผมตามหามานานเลย สภาพสวยๆ สภาพดีๆ แล้วก็ไมล์น้อยนะคะ ที่สำคัญก็บริษัทเราน่าเชื่อถือตรงนี้ลูกค้าก็เลยตัดสินใจไวขึ้นนะคะ เคสนี้ลูกค้าขอดอกเบี้ยนะคะ ผ่อน 7 ปีเพียง 2.99 เท่านั้นนะคะอ่ะถัดมา คันนี้ 8770 นะคะ คันนี้ 8770 เป็น 4 ประตูสีบรอนซ์เงินเกียร์ออโต้ มีแครี่บอยนะคะ ภายในสีน้ำตาลดำนะคะ สวยๆนะคะ คันนี้น่าจะจำราคาอยู่ที่เท่าไหร่อะ จำราคาไม่ได้อยู่ที่ 8 กลางๆ ประมาณนี้แหละ 859 หรือ 869 ประมาณนี้ เพราะว่าป้ายสคบไม่รู้ว่าหายไปไหนนะคะ โอ้โห รู้สึกว่าใช้ energy ในการรีวิวเยอะมาก แล้วก็แดดร้อนมากนะคะ เริ่มแรงแล้วนะคะอ่ะ เพื่อลูกค้าเพื่อ FC ทุกท่านนะคะจ๊ะจ๋าไม่ยอมนะคะจ๊ะจ๋าจะแผ่วไม่ได้นะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยโดนๆเด็ดๆแบบนี้นะคะโอ้บอกเลยนะคะว่า ใครที่เป็นแฟนคลับน้องจ๊ะจ๋าแล้วก็เป็น FC ของเพชรยนต์นะคะ รับรองไม่มีผิดหวังหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็นตัว Isuzu D-Max ตัวนี้นะคะ น่าจะเป็นตัว 1.9 นะ ป้ายสคบไม่มีอีกแล้ว เพิ่งเข้ารถเพิ่งเข้าใหม่เยอะ ทีนี้ทางฝ่ายทะเบียนก็เลยเขียนป้ายสคบไม่ทันนะคะรถเข้ามาเยอะเยอะมากวันละ10คัน15คัน อย่างนี้นะคะ รับกันไม่หวาดไม่ไหวเลยสำหรับคันนี้เป็นตัวสีดำเกียร์อะไรเอ่ยนะคะ ราคาคร่าวๆก็อยู่ที่ประมาณ 619,000นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ประมาณ 619,000 หรืออาจจะไม่ถึง ดูก่อน หรือเปล่า คันนี้นะ ไม่ถึงอ่ะ อยู่ที่ประมาณ 500,000 กลางๆนะคะ ไม่ถึง 600,000 หรอก เพราะว่าจำไม่หมดนะคะ รถ 500 คันนะคะ ถ้าดูราคาป้ายสคบไม่มีก็เอาอย่างนี้แคปทะเบียนไว้ก็ได้ อ๋อจำได้แล้วคันนี้นะจำได้แล้วคันนี้ราคา 489,000 บาท ปี 2012 จดปี 2013 เกียร์แมนนวล เครื่อง 2.5Z อ่ะ อยากได้คันนี้นะคะ โทรมาคุยกันก่อน หรือคอมเมนต์ใต้กันเลยว่าจ๊ะจ๋ารีวิวมั่วหรือเปล่า ถ้าอยากให้มั่วและชัดเจนนะโทรมาเลยนะคะ เบอร์ด้านล่าง ถ้าโทรแอดมินแล้วแอดมินแจ้งข้อมูลไม่ได้นะคะ โทรมาหาน้องจ๋า request เลยว่าจะคุยกับจ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าคุยมั่วหรือเปล่า ไม่มั่วนะคะ เพียงแต่ว่าจำผิดจำถูกแค่นั้นเองนะอ่ะรถมันเยอะนะคะ รถมันเยอะจริงๆนะคะ อ่ะถัดมานะคะสำหรับ Toyota Revo อีกหนึ่งคัน คันนี้บอกเลยว่า ก็เป็นรถที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ กับตัว 2.4e นะคะ ราคาอยู่ที่ 625,000 บาท ตัวนี้ก็ได้เกียร์น่าจะเป็นเกียร์ออโต้นะ ใช่เกียร์แมนนวลโทษทีนะคะ เป็นเกียร์แมนนวลปี 2018 นะคะ สภาพรถสวยๆนะคะ ได้แม็กสวยๆ เก๋ๆไปเลย คันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมให้เสียตังค์นะ ก็ออกไปแล้ววิ่งใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Toyota นะคะ วีโก้คันนี้เป็นวีโก้นะ แต่ได้ของ 2.5e Sport Revo นะคะ ราคาดีราคาเด็ดนะคะ ราคาเพียง 449,000 บาทนะคะ ได้ปี 2013 นะคะ ชุดแต่งรอบคันผ่อน 8,000 นะคะ คันนี้ก็ สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะ รถปี 13 ก็สามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ แต่ถ้าจะเอาดอกเบี้ย 2.59 นะคะ คุณลูกค้าก็ต้องดูรถปี 2017 ขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ก็คุยเป็นเคส by เคสนะคะ คุณลูกค้าต้องดูที่เงื่อนไขทางธนาคาร แล้วก็เงื่อนไขทางแบงค์นะคะ ที่จะยื่นให้เราเนาะอ่ะ มาดูนะคะนี่เลยส่วนลด 50,000 บาทมาแล้วนะคะใครที่รออยู่นะคะไม่พลาดนะคะตามสัญญาให้จริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่โฆษณานะคะไม่มีแน่นอนนะคะพูดคำไหนคือคำนั้นนะคะขายความจริงขายความตรงไปตรงมานะคะถ้าคุณลูกค้าอยากได้รถสวยรถคุณภาพดีสภาพเกรด A นะคะสีแท้สีเดิมไม่มีกอไม้นะคะไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะรถ500คันนะคะทุกคันคัดเข้ามาเป็นอย่างดีนะส่วนคันนี้นะคะได้ตัวเป็นตัว Toyota นะคะ Revo เป็นตัว 2.4 มิตรเกียร์แมนนวลนะคะเอาส่วนลดไป 50,000 บาทนะคะส่วนลด 50,000 บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง 10,000 เท่านั้นนะคะคันนี้ไม่ 21,000 กิโลเมตรนะคะโอ้โหบอกเลยว่ารีวิวทุกคันนะคะจำราคาได้แทบทุกคันแล้วตอนนี้นะคะอ่ะมา คันนี้นะคะ ใครจะเอารถราคาไม่ถึง 400,000 นะคะกับ Toyota Vigo Champ 2.5e นะคะคันนี้ราคาเพียง 379,000 บาทได้ตัวสีดำปี 2013 นะคะบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้งานแล้วก็น่าอนุรักษ์น่าเก็บไว้นิยมนะคะน่าอนุรักษ์ไว้เพราะอะไรนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยเป็นรถค่อนข้างทนนะคะสองมันไม่มีป้ายแดงแล้วนะคะถึงจะเป็นรถปี 12 13 แต่ว่าตอนนี้นะคะใช้งานได้อีก10 ปียังไม่มีปัญหาเลยนะคะเอาไปดูแลต่อได้เลยนะคะอ่ะ มาถึงแถวสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับอัปเดต Stock ของเราวันนี้ ใครที่จะเอารถสีเทาดำเราก็มีให้เหมือนกันสังเกตเลยนะคะที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวนะคะบอกเลยว่าแทบจะไม่มีสีนี้ให้เห็นเลยน้องจ๊ะจ๋าผมอยากดูรีวิวเดี่ยวคันนี้รีวิวให้ผมได้ไหมนะคะบอกเลยว่าจัดให้ตามคำขอแน่นอนนะคะไม่มีผิดหวังนะคันนี้ได้ปี 2019 นะคะราคาเพียง 649,000 บาทนะคะแล้วก็ได้รถใหม่วิ่งเพียง 48,000 กิโลเมตร สวยๆเด็ดๆราคาเพียง 649,000 บาทเอาไปเลยดอกเบี้ย 2.59 ตอนนี้แค่สิ้นเดือนนี้นะคะอย่าคิดนานรถสวยๆจะเอาไว้วิ่งในครอบครัวจะเอาไว้ไปทำมาหากินจะเอาไว้ใช้ในกิจการส่วนตัวหรือจะเอาไว้วิ่งโฉบสาวเนี่ยอ่ะอันนี้ก็มาได้ไงวะนะ อ่ะ ถัดมานะคะก็อีกหนึ่งคันเป็นสีดำนะคะสังเกตว่ารถที่น้องจ๋าที่รีวิวตั้งแต่ต้นคลิปมาถึงตอนนี้นะคะทุกคันสวยๆหมดเลยนะคะเพราะว่ารถของเราคัดเกรดคัดแล้วคัดอีกนะคะยิ่งกว่าดาราช่องเจ็ดอีกนะ อ่ะคันนี้ปี 2019 นะคะไมล์วิ่ง 74,000 กิโลเมตรนะคะซึ่งเป็นรถที่ เจ้าของเดิมใช้มือเดียวเหมือนกันนะคะได้สีดำแม็กดำที่ทำไมตัวนี้เป็นแม็กดำอ๋อตัวนี้เป็น 2.4G ล็อกโค โอ้ยเนาะนี่ล็อกโคก็มาเด้อบัตรดีเด้ออ่ะเอาไปชัดๆเอาไปเต็มๆเอาไปจุกๆใครจะเอาโตโยต้านะคะรีโวล็อกโค ชุดแต่งเดิมโรงงานรอบคันราคาเพียง 719,000 บาทได้ล็อกโคไปใช้งานเท่ๆหล่อๆสวยๆเดิมๆนะคะลุยๆดุดันไม่เกรงใจใครไม่ใช่ฟอร์ดนะคะแต่เป็นรีโวล็อกโคของเรานั่นเอง ลิขสิทธิ์จะเข้าไหมเฮ้อ อ่ะถัดมา4ประตูราคาไม่ถึง 500,000 นะคะอ่ะ อ้าว4ประตูสนใจจะซื้ออ้าวไม่ใช่ <laughs> โอ้ยรถขายผลไม้ก็มาย้ำนี่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะ คันนี้นะคะ <laughs> Toyota Revo 2.4e ราคา 479,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 2017 นะ ตัวนี้ดอกเบี้ยพิเศษขอได้ไหมขอได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ขอได้เหมือนเดิม ไม่โกหก ไม่จกตา มาตอนนี้ได้รถ 4 ประตูผ่อน 8,000 ได้ปี 2017 คือคันนี้เลย Revo 2.4e Manual คันนี้ติดจองแล้วนะคะ ติดจองรอปล่อย เป็นตัวปี 2017 นะคะ 2.8G ขับ 4 ราคา 759,000 บาทนะคะ รอคุณพ่อมารับกลับบ้านนะคะ รอคุณแม่มารับกลับบ้านนะคะ น้องบอกว่าโอ้อยากไปหาเจ้าของใหม่แล้วนะ มาถัดมา ตัวนี้เป็นปี 2018 2.4e Plus เกียร์ออโต้นะคะ Toyota Revo คันนี้นะคะราคาเพียง 539,000 บาท เอาไปเลยจุกๆเนี่ยค่ะ ดอกเบี้ยโดนๆ ดีๆ เด็ดๆ อ่ะเขาถามว่าอ่ะถ้าราคานี้แล้วได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ผมจะผ่อนที่ประมาณเท่าไหร่บอกเลยผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 ผ่อน 8,000 เท่านั้นนะคะ รถราคา 539,000 บาท ถ้าได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ของโปรดดนใจนะคะเอาไปเลยนะคะ ผ่อนนะคะ เริ่มต้น 8,000 ถามว่าโกหกไหม ไม่ได้โกหกนะคะ ก็โทรมาหาทางแอดมินให้คำนวณค่างวดดูคร่าวๆได้เลย ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณลูกค้าจะพร้อมตัดสินใจนะคะ ที่จะเอาดอกเบี้ยนี้กับเราหรือยังนะคะ แต่ขอเน้นก่อนว่าขอให้เป็นรถปี 2017 ขึ้นไปนะคะ ในกรณีรถโปรโดนใจ แต่สำหรับว่าถ้าไม่ใช่รถปี 17 ล่ะ รถปี 13 14 ได้ไหมอยากดอกเบี้ยพิเศษได้ แต่ว่าถ้ารถปีลึกขอเพียงว่าให้มีเครดิตนะคะ ถึงจะขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะข้องใจตรงไหนนะคะ โทรมาถามน้องจ๋าได้เลย มีคำตอบให้ลูกค้าทุกคำถาม สงสัยตรงไหน ติดขัดอะไรไม่ใช่ยังไงนะคะ น้องจ๊ะจ๋ามีคำตอบให้ แล้วเรามาคุยกันนะอ่ะสำหรับรถแบรนด์รองคันนี้นะคะ เป็นปี 2017 เหมือนกันนะคะ 18 ปะอ่ะปี 2018 2.4 E Plus ตัว Plus ตัวแคปนะคะสำหรับไททันราคาคันนี้ 399,000 บาทนะคะ ใส่แม็กล้อสวยๆแบบนี้ให้นะคะ แล้วแต่คนชอบเลยจะเอาแบรนด์หลักแบรนด์รอง จะเอาโตโยต้าจะเอาดีแม็กจะเอารีโวหรือว่าจะเอามิตซูหรือว่าจะเอานิสสัน น้องจ๊ะจ๋ามีให้นะคะ แต่ว่าคุณลูกค้ามีใจให้จ๊ะจ๋าหรือยังเนาะตอนนี้เปิดใจมาคุยกันจะได้รถสวยๆไปขับไปใช้งานเนาะอ่ะอีกหนึ่งคันนะคะคันนี้ก็ น่าสนใจเหมือนกันนะ เป็นตัว 1.9 Z Prestige เกียร์ออโต้แคปมีคันเดียวในจักรวาลไม่ใช่ มีคันเดียวในเพชรยนต์นะคะ คันนี้ราคาเพียง 519,000 บาท ไมล์วิ่งเพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะคันนี้สีบรอนซ์เงินเกียร์ออโต้ตัวท็อป มีคันเดียว มีแคลรี่บอย ถ้าไม่เอาเดี๋ยวถอดออกให้นะคะอ่ะถัดมาสุดท้ายแล้วกันนะคะ วันนี้ไม่พูดเยอะเจ็บคอ เจ็บจริงๆ ตะโกนอะไรก่อนนะอ่ะก็เป็นสำหรับ Toyota Revo นะคะ 4 ประตูตัวนี้เป็น Prerunner เกียร์ออโต้ราคาเพียง 500,000 กว่าบาทเท่านั้น คันนี้ฝากไว้ด้วยได้ดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกัน ครบแล้ว หมดลมเลย ครบแล้วนะคะ วันนี้ก็อาจจะถูกใจใครหลาย ๆ ท่านนะคะ น้องจ๊ะจ๋าพูดไปหรือเปล่านะคะ ดูไม่ทันนะคะ ก็ โทรมาก่อน <laughs> โทรมานะคะ โทรมาเดี๋ยวน้องจ๋าเล่าให้ฟังว่าคันนี้เท่าไหร่แล้วแคปทะเบียนไว้ แคปทะเบียนไว้นะคะ แล้วก็คุยกับน้องจ๋าก่อนเลยนะ ก็ ผ่อนคลายกันนะคะ ไม่อยากให้ดูรีวิวรถแล้วเครียดไปด้วยนะคะ แต่ว่ายอมรับว่า คุณภาพรถเราแล้วก็เงื่อนไขต่างๆของทางธนาคารนะคะ ของเรามีให้ที่เหมือนน้องจ๋าพูดไปแน่นอนนะคะ ทุกอย่างนะคะ ขายความตรงไปตรงมา แล้วไม่มีการหลอกลวงลูกค้านะคะ ชัดเจนนะคะ เงื่อนไขดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 นะคะ คุณลูกค้าอยากได้เรามีให้แต่หนึ่งเลยขึ้นกับตัวลูกค้าว่าเราสามารถเข้ากับเงื่อนไขแบงค์ที่เขาให้ดอกเบี้ยเราดอกเบี้ยนี้หรือเปล่านะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อัปเดตให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้อยู่โซน A แต่ว่าวันไหนว่างๆนะคะ น้องจ๊ะจ๋าไม่ได้ติดลูกค้านะคะ ก็จะพาไปดูโซน C หรือโซนด้านข้างของบริษัทนะคะ ซึ่งของเรานะคะมีเยอะมี 4-5 โกดังนะคะ ก็พยายามจะทยอยรีวิวรวมรุ่นรวม แบรนด์ให้ดู แล้วก็หรือว่าจะเป็นรีวิวเดี่ยวนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เดี๋ยวจะมีการรีวิวรถใหม่ๆให้ลูกค้า FC ของน้องจ๋าและเพจยนต์ทุกท่านได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ